โอ้ยทำไมมือยากคืออ่อนเถอะวะ ไม่แข็งเลยนะเนี่ย มืออ่อนมาก นุ่มมาก นี่ผลแห่งการฟังปฏิจจสมุปบาท อ่อนตายมืออ่อนมากยายเอ้ย มืออ่อนมืออ่อน ไม่แข็งเลยนี่นิ้วยังอ่อนอยู่เลยเนี่ยโอ้ มืออ่อนเลย ฟังปฏิจจสมุปบาท มามาหัวมา
ได้
มืออ่อนมาก ไม่แข็งเลยนี่ฟังปฏิจจสมุปบาทก่อนตาย
ไป
เอาเข้ามาเข้ามาเน้นเข้ามา
ไปเดี๋ยว
มืออ่อนมากมืออ่อนเลยไม่แข็งเลยนี่
มาพี่ตั้งเดี๋ยวหน่อยเนี่ย
จะทำ ปฏิจจสมุปบาท
พอพอน้อย น้อย คนละน้อยพอ
เอาเอาเอา ขยับขยับขยับเดี๋ยวก่อน คนมันไหล